แต่ว่าสภาพอากาศที่ร้อนแบบนี้คุณผู้ชมครับหลายพื้นที่ในต่างจังหวัดเผชิญกับพายุฤดูร้อนนะฮะ
ค่ะ
และหนักมากด้วยคุณผู้ชมครับอย่างที่จังหวัดเลยเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นมาแบบนี้สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนของประชาชนจนกระทั่งหลังคาปลิวหายไปรวมไปถึงประตูเหล็กม้วนของร้านค้าแห่งนี้เองถึงแม้ว่าจะมีคนเนี่ยไปยืนบังไว้แต่ก็ไม่สามารถต้านทานได้จริงๆนะจนสุดท้ายคนแทบปลิวเลยลองดูคลิปนี้ครับ
ค่ะ
โหบอกเลยคุณผู้ชมฮะว่าลมมันพัดแรงมากจริงๆนะ
อืม น่ากลัวมากค่ะ
น่ากลัวมากทั้งกล้องวงจรปิดด้านนอกเองนะฮะเนี่ยค่อยๆพัดเข้ามาแรงขึ้นจะมีจังหวะหนึ่งที่เห็นชัดเจนเลยถึงขั้นกับกล้องสั่นเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะนี่คือด้านนอกของร้านอาหารแห่งนี้เดี๋ยวไปดูด้านในกันแรงแค่ไหนเดี๋ยวเราจะเห็นนะฮะที่เราวงไว้ให้ดูว่ามีเจ้าหน้าที่ของร้านเนี่ยหรือว่ามีพนักงานไปยืนบังตรงประตูเหล็กม้วนอยู่นะฮะแต่จังหวะหนึ่งเนี่ยลมมันมาแรงมากคุณผู้ชมจนสุดท้ายคนที่ยืนบังอยู่ตรงนี้ปลิวเลยนะฮะเพราะลมมันพัดแรงนี่นี่นี่โอ้โห
อืม ค่ะ อา โอ้ ความจริงอันตรายนะคะ
ใช่มันลอยมาแบบนี้เลยเนี่ยจริงๆทางที่ดีควรเอาอะไรหนักๆไปกั้นไว้ก่อนดีกว่าแต่ไปยืนไว้แบบนี้สุดท้ายแต่เหตุการณ์นี้โชคดีตรงที่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมครับพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องวิ่งหลบกันใหญ่เลยนะฮะโดยของภายในร้านเนี่ยก็มีตู้กระจกครับที่เสียหายไปหนึ่งตู้ส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็คือเสียหายเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะฮะนี่อยู่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนั่นเองคุณผู้ชมครับที่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนอกจากร้านอาหารแห่งนี้ยังมีบ้านเรือนของประชาชนอีกหลายหลังคาเรือนนะฮะหลังคาพัดปลิวหายไปเลยอ่ะคือเดี๋ยวจะเห็นเหลือแต่โครงเนี่ยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูบ้านของชาวบ้านหน่อยที่เป็นภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยหลังคาของบ้านหลายๆหลังนะฮะนี่อันนี้คือส่วนหนึ่งก่อนที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยถ่ายเอาไว้ได้เป็นจังหวะที่แบบโอ้โหแทบจะมองไม่เห็นทางหน้ารถเลยอันนี้คือต้นไม้หักโค่นด้วยจังหวะนี้เองเนี่ยต้นไม้หักโค่นลงมาแบบนี้ไปทับบ้านของประชาชนในพื้นที่อันนี้ก็สร้างความเสียหายไปเยอะเหมือนกันนะฮะ
อืม อืม ใช่ๆ ค่ะ อืม อืม หลักๆก็คือหมู่บ้านลาดข้างนะคะ
เดี๋ยวจะมี
ที่ตอนนี้ต้องเจอกับเรื่องของการที่ปภ.คงต้องลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายละ
เนี่ย โห
หลังคาไม่เหลือเลยอะค่ะ
ใช่ฮะ
โดนพายุทั้งลมและฝนอย่างแรงนะคะ เดี๋ยวนายอำเภอภูเรือบอกว่าจะลงพื้นที่ตรวจสอบและให้การช่วยเหลือ ทีนี้นอกจากเรื่องของพายุฝนแล้วมาดูเรื่องของอากาศร้อนกันบ้าง ล่าสุดมีข้อมูลจากกรมอุตุนะคะ คาดหมายว่าดัชนีความร้อนสูงสุดรายวัน วันนี้กับพรุ่งนี้เตือนบางจังหวัดระดับเตือนภัยระวังฮีทสโตรกกันด้วย สุขภาพสำคัญนะคะ
อืม ครับ
ดัชนีความร้อนก็คือความร้อนที่ร่างกายเราจะรู้สึกได้ณขณะนั้นมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง อุณหภูมิอากาศความชื้น แต่นี่คือความรู้สึกที่เราจะสัมผัสได้
อืม
จังหวัดที่ดัชนีความร้อนสูงสุดรายภาค วันนี้นะคะ วันนี้สูงสุดจะอยู่ที่ ชลบุรีชลบุรีสูงสุดเลยเนาะ
โอ้โฮ สี่สิบสี่อะ
อันตรายเอออันตรายแล้วนะคะบางนาก็ สี่สิบสามจุดหก และภูเก็ตสี่สิบสองจุดแปด
อืม
เฝ้าระวังก็มีวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์สุรินทร์ สามสิบเอ็ดจุดสาม นะคะ
ครับ
ส่วนของพรุ่งนี้กันบ้างพรุ่งนี้เนี่ยสูงสุดก็บางนากรุงเทพมหานคร
โอ้โฮ
ชาวบางนารักษาสุขภาพดื่มน้ำกันเยอะๆนะคะรองลงมาก็คือชลบุรีแล้วก็ภูเก็ตนะคะส่วนระดับเฝ้าระวังก็คือที่โชคชัยนครราชสีมาแล้วก็พื้นที่จังหวัดตากนะคะ
ครับ
ก็แน่นอนว่าอากาศร้อนแบบนี้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอาจจะอ่อนเพลียปวดศีรษะเกิดตะคริวได้แล้วก็โรคเพลียแดดหลายคนมีความเสี่ยงที่จะเกิดฮีทสโตรกได้เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพกันด้วยหลีกเลี่ยงการอยู่ที่แจ้งนะคะหรือถ้าทำได้ก็คือจิบน้ำบ่อยๆดื่มน้ำเยอะๆป้องกันร่างกายขาดน้ำนั่นเองค่ะ
อืม เออ มิน่าทำไมช่วงนี้รู้สึกว่าอ่อนเพลียปวดศีรษะง่ายจังเลยอากาศร้อนแบบนี้นั่นเองนะฮะแต่แน่นอน
อืมอากาศร้อน ค่ะนี่ยังร้อนไม่สุดนะ
ใช่ยังร้อนไม่สุดด้วยนี่เพิ่งเริ่มต้นของความร้อนที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมฮะ แน่นอนว่าณตอนนี้เองเนี่ย ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นการเริ่มต้นฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ ไปดูเรื่องของการใช้ไฟของประชาชนกันหน่อยนะฮะ ล่าสุดมีการเปิดเผยข้อมูลออกมาเลยนะฮะว่าปีนี้จะร้อนกว่าปีที่แล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาด้วยกันโดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ยมีการออกมาบอกตัวเลขนะครับการใช้ไฟสูงสุดในปีนี้พุ่งไปถึง สามหมื่นเก้าร้อยแปดสิบเก้าจุดสาม นะฮะ ซึ่งถือว่าเยอะมากคุณผู้ชมครับ ตอนช่วงเวลาประมาณ หนึ่งทุ่มครึ่งของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อันนี้ถือว่าเป็นการใช้ไฟพีคครั้งแรกตั้งแต่ต้นปีนะฮะ ทีนี้สถิติการใช้ไฟพีคสูงสุดของไทยในปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ อยู่ที่วันที่ หก พฤษภาคมนะฮะ ตอนประมาณสัก สามทุ่มสี่สิบเอ็ด นาที ตอนนั้นเนี่ยมียอดการใช้ไฟนะครับอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบหกจุดห้า เมกะวัตต์ และแน่นอนคุณผู้ชมครับ แค่เดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนแบบนี้ไปปลายเดือนนี้ยังสามารถใช้ไปถึง สามหมื่น กว่าเมกะวัตต์เลย และถ้าฤดูร้อนจริงๆในช่วงเดือนเมษายนล่ะพฤษภาคมล่ะจะใช้สูงขนาดไหนนะครับ
ค่ะ <coughs>
เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าความร้อนหรือว่าฤดูร้อนปีนี้เนี่ยมันครอบคลุมไปจนถึงต้นเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นการใช้ไฟของประชาชนน่าจะพีคขึ้นอีกแน่นอนนะฮะ
อืมเพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่องค่าไฟกันหน่อยนะคะเพราะว่าอากาศร้อนก็ต้องใช้ค่าไฟกันเยอะเปิดองค์เปิดแอร์เปิดพัดลมกันตลอดทั้งวันนะคะ
อืม ใช่ฮะ
ตรึงค่าไฟกันหน่อยความจริงเนี่ยตรึงมันถึงเมษายนนี้จะสิ้นสุดละเพราะฉะนั้นงวดต่อไปพฤษภาคมถึงสิงหาคมน่าจะมีข่าวดีล่าสุดเจ้ากระทรวงพลังงานบอกว่าจะพยายามตรึงให้อยู่ในราคาเดิมนะคะสี่บาทสิบแปดสตางค์ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็
พูดมาเสมอว่ามาตรการนี้มันเป็นมาตรการระยะสั้น
อืม
พอจะโล่งใจไปได้
ภายใต้
ใช
ระบบและ
แต่ก็ใช้
่
โครงสร้างแบบนี้ที่ใช้มาประมาณสี่สิบ
ความว่าคำว่าพยายามจะคุมให้ได้ต่อไปนะคะคุณพิรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพูดถึงอัตราค่าไฟที่กำลังจะมีการปรับค่า
ครับ
เอฟ ที ค่ะกำหนดเนี่ยปรับค่าไฟทุกสี่เดือนอัตราค่าไฟ สี่บาทสิบแปด สตางค์กำลังจะครบเมษายนนี้นะคะก็จะต้องมีการปรับอัตราค่าไฟสำหรับงวดต่อไปก็คือพฤษภาคมถึงสิงหาคม กระทรวงพลังงานก็จะพยายามใช้คำนี้นะจะพยายามคงอัตราค่าไฟงวดพฤษภาคมถึงสิงหาคมไว้ในอัตราเดิมก็คือหน่วยละ สี่บาทสิบแปด สตางค์ให้ได้มากที่สุดและมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ด้วยนะคะเพราะว่าบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนยืนยันว่าจะสามารถขุดก๊าซจากอ่าวไทยที่ขาดหายไปจำนวนมากกลับคืนมาได้ตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปคุณพิรพันธ์นางบอกว่าเรื่องค่าไฟช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมเนี่ย
อืม อืม
รู้ว่าต้องปรับอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้นะคือเป็นห่วงพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดก็พยายามที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานของประชาชนอย่างเต็มที่เพราะพลังงานก็คือต้นทุนสำคัญนะคะ
ครับ อืม
ก็จะพยายามใช้มาตรการทุกอย่างที่ทำได้ภายใต้โครงสร้างปัจจุบันก่อนที่คุณพิรพันธ์ใช้คำว่าจะรื้อทั้งระบบภายในปีนี้ค่ะ
ใช่จะรื้อตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ